สวัสดีครับ ผมช่างต้า อาร์ วี ไซโมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ รื้อรถหรือว่า ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับนี่ครับ กับเจ้า นิสสันคันนี้นะครับ NISSAN NAVARA นะครับ เจ้า NISSAN NAVARA คันนี้นะครับ ใช้งานมาห้าปีแล้วครับ ห้าปีแล้วจะทำการล้างหัวฉีดเคยล้างไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ห้าหมื่นโลอันนี้จะมาล้างรอบหนึ่งแสนโลนะครับ โดยผมได้ทำการสั่ง ซื้อ มาจาก นะครับ Shopee อีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับน้ำยาล้างหัวฉีด นะครับน้ำยาล้างหัวฉีด จะทำการการซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ อุปกรณ์ก็ มีท่อเหล็กกับท่อ ท่อเหล็กหรืออะไรก็ได้ครับ ท่อทองแดงนะผมเก็บมาพอดีผมทำเอด้วยมันเลยเก็บมาครับ ก็จะเอาท่อสายยางก็ได้ครับ หรือว่าท่อของรถก็ได้ครับถ้ามันถึงนะแต่ของผมมันไม่ถึง นะครับ น้ำมันหัวเชื้อหัว น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ เห็นไหมครับ น้ำยาล้างหัวฉีด มาไม่ ซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ นะครับ นี่ครับเจ้า NISSAN NAVARA นะครับ ใช้มาห้าปีไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับตรงนี้ บี สิบ เติมน้ำมัน บี สิบ รู้สึกว่ารถมัน มันรู้สึกว่ารถมันเก่าหรือว่ารถมันไม่แรงครับ ผมก็เลยจะทำการล้างดูนะครับ แต่ผมก็เคยล้างมาแล้วแต่ เคยล้างไปแล้วครั้งหนึ่งครับ เคยล้างไปล้างครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าดีนะรู้สึกนิดๆดีขึ้นมานิดๆนะครับ ผมก็เลยจะล้างอีกนะครับ ช่างบ้านๆนะครับวันนี้ <laughs> กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ทิ้งไว้นี่นะครับ <laughs> ครับมาชมกันเลยครับเดี๋ยวผม ทำการเปิดประตูนะครับอันดับแรก เปิดประตูขึ้นมาครับ ฝากระโปรงขึ้น เนี่ยวะอยู่เนี่ยวะขึ้นมาครับนี่ครับ ยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ เปิดฝาเปิดฝาโปรงขึ้นมาแล้วก็จะมีมาเจอ สายน้ำมันนะครับ มันจะมีสายน้ำมันอยู่ต้องเป็นมีความรู้เรื่องช่างหน่อยนะครับ ต้องมีความรู้นิดหน่อยนะครับครับ มีสายน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับสายน้ำมันมาจากถัง นะเป็นท่อเหล็กของผมมันจะเป็นท่อเหล็กนะครับ ท่ออลูมิเนียมว่าไม่แน่ใจนะครับสองเส้น นะครับนี่ครับ ท่อท่อน้ำมันเพื่อจะมาเข้าตรงที่มันเป็นตัวกรองน้ำมันนะครับนะครับ ตัวกรองน้ำมันครับ ตัวนี้ครับจะมีสายอยู่ สองเส้นเราจะทำการถอดออกครับ ถอดเอาตรงนี้ออก นะครับ ถอดเอาสองเส้นนี้มันจะเป็นสายน้ำมันเข้ากับสายน้ำมันไหลกลับไปยังถังนะครับ ครับ ผมจะทำการก่อนถอด ที่ผมเตรียมมาครับ ทองท่อทองแดงนะครับท่อเอมาตามมาดูเลยครับเนี่ยครับ แล้วก็ถอด แล้วก็ถอดตัวนี้ออก เนี่ยถอดออกเลยครับไม่ต้องกลัวพังครับ <laughs> ถอดออกครับสายน้ำมันไหลกลับนะครับเส้นนี้ ถอดออกเลยครับ ถอดถอด มันไหลกลับ มีหลายวิธีครับแต่วิธีผมที่ทำง่ายของผมคือวิธีนี้ครับ แต่มีหลายวิธีครับเติมลงถังก็ได้แต่มันไม่ชัวร์ครับ ไม่ค่อยชัวร์ ถอดมาแล้ว มาเป็นที่เรียบร้อยครับเส้นไหลกลับเส้นหนึ่งแล้วตอนนี้เราจะมาถอด สายให้มันไหลเข้านะครับ ไหลเข้าแล้วตรงนี้เลย ง่ายครับรื้อเรื่องรื้อโอ้ไหลรื้อรื้อเรื่องเป็นเรื่องง่ายครับ นี่เลย ครับก็เหล็กใส่เข้าไปเลย ที่เราเตรียมมานะครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปครับเรียบร้อยหนึ่งอัน จากเส้นนี้ไหลกลับใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นสายที่มันผ่านปั๊มแยกนะครับ ดูดเข้าไปในกองเข้ามาใกล้ นี่เข้าไปในกองตรงนี้นะครับ จะดูดดูดน้ำมันที่ดูดหัวเชื้อดูดหัวเชื้อล้าง หัวฉีดเข้าไปในทางกองตัวนี้ก่อนแล้วก็จะมาเข้าในตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำมันจากกองที่มันไหลกลับมานะครับจากปั๊มที่มันไหลกลับมาครับ ว่ามันจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับมันจะเป็นสีดำไหม เพราะเราเติม B สิบ ครับเพราะว่าน้ำมันจะดำครับ B สิบ ต้องล้างครับต้องหมั่นล้างครับ ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมไปเตรียม อุปกรณ์ต่อครับ มาจัดหยุดเลยไว้ในขวดนะครับหรือว่าจะใส่ในนี้ก็ได้ครับแต่มันแข็งครับมันทำงานยากผมก็เลยจะใส่ในขวดพลาสติกดีกว่า มันจะได้มองเห็นครับมันใส ครับสนใจเลยครับมันบ้านครับช่างมันบ้าน จัดไปครับช่างตาใส่มามั่วอยู่แล้วครับ เติม ที่เราเน้นไว้ เปิดไหม มันสีอะไรครับ มันใสนะครับ สีใสป่ะ เหลืองว่ะ ใส่เข้าไป ใสนะครับสีใสนะครับ เอาหมดเอาหมด ใส่อย่างนี้เลยนะ เอาไปเลย ดัดท่อให้มันพอดีนะครับ ดัดท่อให้มันพอดีกับขวดน้ำมันเรา นะครับใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นนะ นี่ครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ น้ำเรามีเยอะครับดูครับน้ำเรามีเยอะดูในสระครับถ้าไม่ก็ จัดไปครับ สระเรามีน้ำครับ เอาพันพันเทปไว้นะครับพันเทปไว้ให้อย่าเดี๋ยวกลัวท่อมันหลุดกับพันไว้เฉย เทป เทปไว้นะครับ หาตำแหน่งดีๆนะครับหาตำแหน่ง หาตำแหน่งวางดีๆครับหรือว่าก็ถือไว้ก็ได้ครับ ผม ง่ายๆครับผมไม่มีวิธีอะไรมากมายผมเอาง่ายๆครับ ผมเป็นคนง่ายๆครับ ปั๊มแยกสักหน่อยครับ น้ำมันก็จะลงไปแล้วครับแยกไปแล้วน้ำมันก็ลงไปแล้วครับเห็นไหม ปั๊มแยกไป น้ำมันดูดแล้วเห็นไหมครับ น้ำมันมันลดลงไปแล้ว โอเคนะครับ น้ำมันเข้าไปแล้ว ต่อมาเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ หยุดเลย นะครับเสร็จแล้วเราประมาณนี้นะครับอะไรตรงที่ท่อ ท่อออกแล้วก็เอาอะไรมาอุดไว้ก็ได้ครับผมเอาใช้ผ้าครับเสื้อตุ้มหมอเสื้ออาจารย์หมออุดไว้เฉยนะครับเนี่ยครับ ตรงท่อเนี่ยอุดไว้เฉยก็ได้ครับไม่ต้องอุดก็ได้ครับเดี๋ยวผมอุดไว้ดีกว่าครับอุดไว้ ครับเสร็จแล้วเนาะนะครับผมวางไว้อย่างนี้นะผมจะทำสตาร์ทสตาร์ทเครื่องนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย มาครับ ลงมาแล้วก็เปิด เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ เราให้รอบเดินเบาอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันรอบหรือสองพันรอบนะครับแล้วแต่นะครับ ผมก็สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เห็นไหมครับ
There is a new parking surveillance video.
ขึ้นมา เสียงเสียงกล้องครับ ไม่มีเลย
Please open the gallery to view it.
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับหรือจะเปิดก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมไม่เปิดเพราะผมอยู่ทุ่งนาเนี่ยครับ ของผมอยู่ที่แสนสี่หมื่นแสนสี่พันโลนะครับ ผมเคยล้างไปอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับผมจะล้างอีกครั้งนี้ครั้งที่ ผมจะทำการสตาร์ทสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามตุ่มไหมครับจะระเบิดไหมทดสอบดู เรียบร้อยครับผม สตาร์ทไปแล้ว ครับ มาดูน้ำมันนะมันจะดูดหรือเปล่า นี่ครับสตาร์ทไปแล้วครับ ง่ายๆครับบ้านๆนะครับตั้งแต่วีสายมอนะครับกลางทุ่งนะครับ น้ำเยอะครับระวังไฟไหม้ครับถ้าไหม้ก็นี่ครับนายสาครับ จัดไฟนะครับ นี่ครับ มาแล้ว น้ำมันมันขึ้นดันขึ้นมาแล้วเห็นไหมไหลกลับดันขึ้นมาเราจะดูว่าน้ำมันมันจะ น้ำมันมันจะขุ่นหรือเปล่านะครับ นะครับมาแล้ว ดันครับดัน น้ำมันมันจะขุ่นหรือเปล่านะครับเริ่มดำนะครับตอนนี้ผมดูแล้วเริ่มเริ่มดำแล้วครับน้ำมัน น้ำมันเริ่มดำครับ เริ่มเป็นสีดำๆนะครับแต่กล้องไม่รู้ชัดหรือเปล่านะแต่ดูดูจากตรงใสแล้วมันจะเป็นดำๆนะครับดำๆคล้ำๆหน่อย จะดำคล้ำๆหน่อยเราจะสตาร์ทจนกว่าน้ำมันในขวดพลาสติกเราจะหมดนะครับ สตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันในขวดพลาสติกเราจะหมดนะครับ ครับรถก็ เป็นดีเซลนะครับรถดีเซลนะครับผมไม่ใช่รถเบนซินนะเป็นรถดีเซลนะครับเพราะผมเติม B สิบ มา เติม B สิบ มา น้ำมันมันเหนียวครับ B สิบ ผมรู้สึกว่ามันน้ำมันมันจะเหนียวกว่าดีเซลธรรมดา ผมก็เลยกลัวหัวฉีดผมมันจะตันผมก็เลยล้างครับ นะครับ ดำครับ ดำเป็นสีม่วงๆนะครับตอนนี้จากใสๆนะ กลายเป็นสีม่วงๆดำๆนะครับ น้ำมัน ครับสตาร์ทไปครับ สตาร์ทไปที่ รอบ กดไปที่รอบ อะไร รอบอยู่ที่หนึ่งพันนะพยายามแตะคันเร่งไว้นะ ให้มันอยู่ที่สักสองพันรอบครับทิ้งไว้จนน้ำมันหมด ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีครับน้ำมันจะกลายเป็นสีดำๆนะจากใสๆจะกลายเป็นสีแบบ ดำๆนะครับ จากใสๆนะน้ำมันใสๆจะกลายเป็นสีดำนะเห็นไหมครับ เห็นว่าหัวเกียร์ผมก็ดำนะครับดำนิดหน่อยนะครับ ไม่ดำมากครับดำนิดหน่อยครับ เนี่ยจะกลายเป็นสีดำๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับตั้งต้า อาร์ วี สายเมานะครับ กับเจ้า NISSAN NAVARA np300 นะครับซื้อมาในราคา ห้าแสนสองนะครับคันนี้ผมซื้อมาห้าแสนสองนะครับ ซื้อแบบผ่อนชำระนะตอนนี้ก็หมดงวดไปแล้วครับ ครับห้าปีครับใช้มาห้าปีครับดูแลกันไปครับผม ดูแลกันไปครับทรงสปอร์ตนะครับรถผมทรงสปอร์ต เอ็นหลังไม่ได้นะครับเบาะเอ็นหลังไม่ได้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ รถทรงสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตเรียกง่ายคือรถสปอร์ตครับผม รถกระบะทรงสปอร์ต <laughs> นี่ครับไปแล้วครับตอนนี้ผ่านไป สิบห้าและยี่สิบนาทีครับก็ถือว่าประหยัดนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นน้ำมัน ถ้าว่าเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ยผมว่าประหยัดอยู่นะครับเพราะว่า น้ำมันในขวดนี้ก็ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะมันก็ยังไปไม่ถึงร้อยมิลลิลิตรเลยครับตอนนี้นะครับ น้ำมันก็ยัง ลดไปไม่ถึงร้อยมิลลิลิตรเลยครับมันก็ประหยัดนะครับเนี่ย นี่ครับช่างเราช่างใหญ่เรานะครับ ช่างใหญ่เราทำการกดคันเร่งอยู่นะครับช่างใหญ่เรา กดคันเร่งไปกดแรงๆนี่ครับกดแรงๆอ่านั่นแหละกดนั่นแหละอ่ากดไว้ค้างไว้อ่านั่นแหละครับพยายามกดได้ถึงสองพันรอบครับ มันจะมันจะทำให้หัวฉีดเราทำงานเต็มที่ครับ พยายามทำให้กดคันเร่งให้มันสองพันรอบครับหัวฉีดเราจะได้ทำงานเต็มที่ครับ นี่ครับถ้าเดินเบามันจะหัวฉีดไม่ทำงานเต็มที่แล้วกดคันเร่งไว้ หรือใครมีตัวอะไรมาวางคันเร่งไว้ก็ได้ครับ กดไว้ ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวพังครับ <laughs> แต่ใครแต่ใครกลัวใครรักรถก็ ให้ช่างทำดีกว่าครับเออถ้าใครแบบมีพื้นฐานก็ทำเองแม่งเลยครับ <laughs> เหมือนผมเนี่ยครับ มัวเลยครับผม ผมลองมาครั้งแรกแล้วรู้สึกดีครับครั้งที่สองจัดไปครับ จัดไปครับสองพันรอบแบบ กลิ่นก็ไม่เหม็นครับ ไม่เหม็นเลยครับไม่มีกลิ่นเลยครับไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นควันเลยครับหอมไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับเผาไหม้ได้ดีมาก เริ่มเริ่มหมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับน้ำมันเราก็จะหมดแล้วก็จะทำการดับเครื่องครับดับเครื่องเสร็จแล้วก็ทำการเก็บงานต่อสายไว้เหมือนเดิมแล้วเราก็สตาร์ทใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ ผ่านไป ประมาณสามสิบนาทีนะครับสามสิบห้านาทีนะครับแล้วก็เสร็จแล้วครับ ถอดออกเลยครับมันจะร้อนๆหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นน้ำมันมันเข้าห้องเผาไหม้แล้วมันออกมามันจะร้อน มาดูกันครับ ไม่ดำนะครับ เห็นไหมดำไหม ไม่ดำครับ แต่เมื่อ แต่เมื่อก่อนนี่ดำนะครับแต่ว่าน้ำมัน บี สิบ บี สิบ มันไม่ค่อยดำนะผมว่านะ ดำแบบ นิดๆหน่อยๆครับ หัวฉีดไม่ดำมากครับ แต่รู้สึกดีครับที่ได้ล้างนะครับ แต่ผมรู้สึกดีครับที่ผมได้ล้างครับแต่ว่ามันไม่ค่อยดำหรอกครับแต่ผมรู้สึกดีที่ผมได้ล้าง ผมจะทำการ ต่อไว้เหมือนเดิม เป็นเพราะว่ามันเข้าไปในกองน้ำมันแล้วครับมันเลยออกมามันเลยไม่ดำครับ ผมว่ามันต้องดำแล้วครับ จำไม่ได้นะครับเรื่องต้องจำไม่ได้ครับจำไม่ได้นี่เรื่องใหญ่นะครับ เราต้องจำไม่ได้เลยเรื่องออกตรงไหนบ้าง เอาไว้เหมือนเดิม ยัดเข้าไป เสร็จแล้วครับ ง่ายครับตอนรื้อรื้อยากครับตอนประกอบไม่ง่ายมากเลย ถอดออก ติดไม่ติด ติดนะครับ ว่าจบนะครับติดแล้ว ว่าจบครับ ฝากระโปรงให้เลย จบครับสวัสดีครับ